มาเบิ่งหนองปลา หนองปลาพ่อน้องเพชร เอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะ อันนี้ ตัวนี้เลี้ยงปลาดุกบ่
อืม
บ่อปลาดุกท่านผู้ชม บ่อปลาดุกกับบ่อกบ คักหลาย นั่นน่าจะแห้งแล้ว อุ้ยมีกระป๋อมอยู่ในเพชรเอ้ย มาเบิ่งวิธีการสอน ตัดต่อวิดีโอเนาะท่านผู้ชม พาน้องเพชรมาสอน มาสอนการตัดต่อวิดีโอ
เอ๊ะตัวนี้หาได้บ่
การถ่ายใส่
แบบนี้มันบ่สั่นบ่ได้ค่อยๆแล้วนะ
เออ เจ้าต้องค่อยไปนี่นี่ นั้น ได้จากวิดีโอละ
สอง
ไปไปรออีกจักสี่ห้าวิดีโอไปทางนี้มัน
ไปเลย
เลาะเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เจ้า เลาะถ่ายไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
มาอยู่นี่แล้วหลังจากนั้น
ก็เลยอยู่นี่หาสิปลูกหมักแตงไง
สิปรุงหมกแตงปะ
แม่น
เออ
กำลังกำลังกำลังอนามัยว่าสิปลูกช่วงฤดูฝน
ถ่ายไปเลยถ่ายบถ่ายบริเวณหมู่นี่แหละถ่ายรอบๆไปโลด เออเจ้าต้องถ่ายรอบๆไป ประมาณอ่า สาวิเด้อ
เจ้าบ่
เออเจ้ากะเบิ่งสาวินาที กะเบิ่ง
อันนี้มันได้แต่
ฮะ
มันได้แต่สิบเอ็ด
เออได้ได้ได้เออแม่นได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแต่บ่ให้หลาย
แต่ค่อยๆคันค่อยๆมันสิอันนั้น
คุณพอไปเอาจังห้าหกวิดีโอแล้วเราจะมาใส่มาตัดเข้าเป็นวิดีโอเดียว ถ่ายไปรถนี่ อันนุกหนูทั้งหลายถ่ายไปรถ ม้วนละทางนั้นเบิ่ง TikTok
มันเด้อ
ย่างต้องน้อยเจ้าก็ต้องเรียนถ่ายบัดนี้มื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเจ้าก็ถ่าย มันเหมาะสมขนาดเลยบ้านน้องนี่ท่านผู้ชม ถ่ายหยังก็ได้ผู้ทิวทัศน์ธรรมชาติทางหลังก็ กกมาน้ำนม เนี่ยถ่ายไปโลด ทางนั้นเราหุ้มเลยทางนั้น ได้แล้วบ่ ฮอตแล้ว
บ่ฮอดมีแต่น้อยเดียว น้อยเดียวน้อยเดียวก็หลายเติบเลยเด้
ต้น ต้นตาล แล้วจังพาพาให้เจ้าไปเลาะอั่นบ่อน เฮือนเฮ็ดหั้นถ่ายเฮือนเฮ็ด หลังจากถ่ายแล้วจังมาตัดต่อ
มีรถถัง
หมูตัวเดียวนะเพิ่นก็แพงเพิ่นเพิ่นละตุ้ย ตอนนี้กำลังสอนเธอถ่าย โอ้แดดขนาดเลย
หนึ่งโมงเลยค่ะกระแดด
เออแม่นกำลังบ่าย ไปไปทางเบิ่งคอกเฮ็ดเออคอก เฮือนเฮ็ดเหมือนคอกเฮ็ด เป็ดนั่นล่ะค้างไว้ตลอดบ่
อืมยันไป
เป็ดน้อยเนาะ สะอ่อนเด้ห่ม ในโกมะขามป้อม ไปไป ให้น้องเพิ่นเฮียนถ่ายท่านผู้ชม เบิ่งเป็ด เป็ด เบิ่งเป็ดกาบน้องเพชร อืมยากแล้วนี่ น้ำบ่มีเลยเพชร บอกเขาเอาน้ำมาใส่ไหม
โอ้ยจอยเด้อเฮียไปเด้อ
มันอยากกินน้ำมา คักขนาดท่านผู้ชม คิดว่าได้ข้าวหน้าแซงแห้งเขียวงามแถวนี้ เออถ่ายไปเรื่อยๆเฮียนถ่ายไปเรื่อยๆ กำลังสอนเพิ่น โอ้โหเฮือนเลยลาแล้วเลยได้เรามุงเต็มเลยมาตอนยังพอได้มุงเต็มจ้ะ เราเอาหญ้ามุงท่านผู้ชม พ่อของน้องเพชรนั่นแหละ เขาเจ้ามีดินหลายท่านผู้ชมดินกว้างกว้าง ยังดินสวนอีกเด้ ยังดินสวนอีกอันนี้เป็นเพียงแต่ดินบ้านบริเวณก็ยังคงมากวงปุเฮือนได้เป็นสิบหลัง หาบนโฮมเอา
เฮ็ดแล้ว
ไม่ยังอันนี้เพชร
อันนั้นยังก็อันหนึ่งเฮ็ดนะเด้
เออเฮาหนึ่งอัน หนึ่งเพื่องหั่นล่ะวะ
แม่นเอาเอาใส่อันยังก็มักมักเลยก็เอามาหนึ่ง เอามาหนึ่งก็พุ้ยหนึ่งหาก็ได้ประมาณ
เฮาใส่อันนั้นนะก่อนล่ะว่าใส่อัน บอนเฮาตำมันนั่นล่ะวะเฮาตำแล้วเราก็เอามาใส่เนาะ
แม่น แล้วก็มาใส่แล้วก็หนึ่งแล้วก็เอาเสื้อเฮ็ดมาใส่แล้วก็มันจะลามคือในอันนั้นเลย
อืม
ในอันหมอง เอาใส่เสื้อแล้วก็ อันนี้อันหนึ่งน้ำอันนี้หาฮดเพียได้
เออ นะ เออแม่นมันก็ว่าอยู่
งามอีก
เอานั่งลงเออสิบอกกัน เบิ่ง
ลายเติบแล้วอืม เข้า
หกเจ็ดคุณบอก
N
เออข้าวอันเก้า
V N
ข้าว วี เอ็น นั่นแหละ ดึงเข้ามาคือเก้า แล้วก็เอ้ยยังสิบอกอ่า ว่าตัวใดเฮาบ่มักเฮาตัดออกได้บ่
เบิดเลยบ่ เอาเข้าเบิด
เอาตัว เอาเอาเข้าเทื่อละอันนั่นแหละคือเอ้ยสอนเจ้า
ตัวนี้ก่อน
เออเข้าเทื่อละขั้น สมมุติว่าเจ้าเกลือเป็ดเกลือไก่ก็คือกันสมมุติเจ้าตั้งกองเนาะ
อืม
เกลือไก่ เจ้าก็ตั้งไว้แล้วเจ้าก็ไปเกลือไก่ เกลือไก่แล้วเจ้าก็มากดบันทึก
อืม
บัดนี้ต่อมาเจ้ามาเกลือ หัวอาหารปลาเจ้าก็มาตั้งกองไว้เจ้าก็ไป
เกลือ
เออไปหว่านหัวอาหารปลาอย่างเรียบร้อยเจ้าก็มาบันทึก
มีแต่เสียงเป็ดเสียงไก่
เออบ่เป็นหยังอันเฮาอยากออกหรือเฮาเอาผ่อนเสียงลงก็ บ่เอ้ยเอ้ยบอกเจ้าค่ะ
เป็ด
มันเต็มแล้วบ่ ที่มันเต็มก็เอาเอาเข้าใหม่ เสียงนกเสียงหนูต่างๆเขาก็เอาเข้าคือเก่าแล้วบ่ เป็นจังซั้น
ได้เท่านั้นบัดนี้เนาะเอาเข้าอีก
อืม เอาเข้าอีกบัดนี้แล้วเอ้ยจังสิบอกว่าบ่มักตัวใดตัดแบบใดเอาเข้าเอาเข้าไปโลด ถ้ามันได้เจ้าก็ถ่ายคลิปส่ำนั้นเลยเข้าใจบ่ อันนี้เราเฮ็ดทดสอบเบิ่งหั้นนะ
ลองดู
เจ้าลองถ่ายเบิ่งสมมุติมื้ออื่นเจ้าลองถ่ายเบิ่งได้บ่แปดนาทีแสดงว่าเออโทรศัพท์เจ้ายังรับได้อยู่ฮอดเจ็ดแปดนาทีแบบนั้น
อืม
เข้าหมดแล้วบ่
สองอัน ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียง
ดนนะแสดงว่ามื้อหนึ่งเจ้า เห็นเจ้าเฮ็ดเป็นแท้ๆก็ได้อยู่ประมาณมื้อละสองคลิป
<laughs>
เพราะว่ามันโทรศัพท์เฮากับสัญญาณบัดเจ้าสิโหลดน่ะนะ
อืม
สัญญาณเน็ตมันสิต่าง มันช้าว่าซั่นซะ
เน็ตมันช้า
เออมันบ่ได้ยามอันนั้น เจ้าเป็นประมาณทิศนี้เอ้ยว่าเจ้าต้องเป็น เอ้าเขาหน้าปกซองเจ้าก็เป็นแล้วแม่นละวะ
เก่งเกิน เป็นแล้ว <laughs> ยังเหลือแต่ตัดคลิป
ฮะ มือเดียวนึงเป็นหน้าปกซองแล้วโธ่มันก็เก่งแล้วคนเฮา
ก็
เอ้ยยังพอแฮง เอาเข้าหมดทุกอันทุกอันคือเฮาถ่ายนั่นแหละ บัดเจ้าถ่ายเป็นแล้วเจ้าหั้งรู้จับจุดดอกว่า เจ้าต้องถ่ายตัวใดตัวใด คือเอ้ยแนะนำเจ้าแหละ เจ้าให้อยู่เฮือนก็บ่อึดแต่แนวถ่าย มาโฮดเฮ็ดนี่
ถ่าย
เออมาโฮดเฮ็ดนี่ก็ตั้งกล้องโฮดเฮ็ดโฮดเฮ็ดแล้วก็ปิดกล้อง
ตั้งกล้องเมียน อืม
ย่างไปเกลือไก่ตั้งกล้อง
อืม
แบบนั้นน่ะนะ
ฟังไปเรื่อยๆ
แล้วมันก็ได้หลายคลิปแล้วก็เฮามาใส่ มันหลายช็อตว่าซั่นซะแล้วเฮาเอามาใส่คลิปเดียวแล้วมันคักมันงาม
อืม
คนมันก็เห็นหลายมุมหลายอันนั้นในวิถีชีวิตเราเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ซ่านนำ เป็นแนวนั้น เอื้อยที่เอื้อยเฮ็ดคนเดียวบ่มีไผบอกเอื้อยก็ยังพางเฮ็ดไป บ่ได้มีคนบอกว่าเออเจ้าต้องจับตัวนั้นจับตัวนี้ใส่บ่ได้มีได้ มีแต่อาศัยเรียนในโทรศัพท์แล้วเอามาเฮ็ดเอง
เรียนเองเฮ็ดเอง
เออเรียนเองโทรศัพท์แล้วเอามาเฮ็ดเองอย่างนั้นเอง
เก่งเนาะ
เก่งในโทรศัพท์มันละปูปูปลาปลาไปแต่นั้นล่ะ
เก่งแล้วส่ำนั้น
ฝึกไว้สอนไว้บัดเจ้าดังเอื้อยก็เข้าคลิปนำเจ้า
ได้
เข้ากองนำเจ้า
โอ้ย
<laughs> บัดเจ้าเป็นแล้วก็เข้ากองต่างคนต่างเข้ากองกันความหมายนะ
บัดสิดังเนาะ อ๋อ
เจ้าก็เอื้อยก็เอาเจ้า เจ้าก็เอาเอื้อยเข้ากองโซ่เจ้าแบบนั้นนะมันจังสบายเวียกเฮา
อืมอืม
ฝึกฝึกกันไป ปันกันไปห้ามเฮียนกันไปเออช่วยกัน
ช่วยกัน โทรศัพท์ค้างแล้วเอง
ออกทางไหนถือหรือเปล่า มันค้างมันเป็นอย่างอ่ะเออ เลื่อน
แต่ก็งามอยู่เดะก็งามก็ยังอยู่
เจ้าบ่มักท่อนใดแล้วเจ้าตัดอะนะความหมายคือแบบนั้น
ไกล
ยังสิมีหลายๆคลิปเจ้าลองถ่าย
มันสั่นแฮงแล้ว
อือเพราะว่าเฮาย่างมันบ่ได้กันสั่นเด้ นั่นแหละเอ้ยจงบอกว่า ถ้าเจ้ามีขาตั้งกล้องแล้วเจ้าตั้ง เจ้าตั้งขาตั้งกล้องไว้แล้วก็เจ้าไปเฮ็ดไปนั่นน่ะคือแบบคือแบบเอ้ยตั้งไปนี่แหละนี่
อืม
แล้วเฮาก็ไปไปนั่นแล้วบัดแล้วเราจะมากด
กดอีก
เออ มากดบันทึก มันก็บ่ได้สั่นเฮามีขาตั้งกล้องเฮาบ่ได้ย่างเนาะความหมายคือเฮาตั้งไว้แล้วเฮ็ดแบบนั้นนะ
อืม บ่ได้สั่น
อืมแม่น แต่ละมื้อเจ้าก็หัดถ่ายหัดถ่ายถ่ายไว้แล้ว ตัด ตัดคือเอ้ยบอกนี่แหละตัวโดยบ่คักเจ้าก็เฮียนตัดตัวใดบ่คักเจ้าเฮียนตัด กะเจ้าว่าโอเคได้น้อยหนึ่งแหละ เอ้ยสิตั้งช่องให้บัดนี้เอาแบบนั้นเอาแล้วเจ้าบ่เสียเวลาเฮาเฮาต้องเป็นเฮาต้องเป็นน้อยหนึ่งก่อน
แต่ว่าตัดตัดอันนี้ก่อนได้ตัดอันนี้ให้ได้ก่อน
เออ ตัดอันนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็รู้จักเอาเพลงเข้า เอาเสียงเพลงเข้า อันดับหนึ่งก็ตัดก่อนหั่นแหละเสียงเพลงบ่เพราะว่าเจ้าเจ้าเฮ็ดเจ้าเจ้าเจ้าที่ถ่ายคลิปอยู่กับเฮือนอยู่กับที่เจ้าแบบนี้แหละบ่ใช้เพลงก็ได้
แม่นๆ อืม
มีแต่คำเว้าของเจ้าแล้วก็แล้วหั้นนะ
อืม
เอาก็เลยเอาแต่อัน ตัดอันนี้ก่อน นะ เมื่อน้ำเดียวไปหาเนี่ย
ตาดำ
นะเมื่อน้ำเดียวเดียวเนี่ย มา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 ตัวมีน้อยตัวมีน้อยเอ้ยอ้อยช่างเด อาบน้ำบ่ฮ้อนไปอาบน้ำไปลงไปอาบน้ำ ลงไปอาบน้ำ
ถ้วย
เออหัวห้วยยังก็ลืมเลย
กระถาง
เออห้วยกระทาง ไปอาบน้ำห้วยกระทางไปลุงลุยลุงลุย เจ้าถ่ายหมูถ่ายมาถ่ายแบบก็ถ่ายได้หมด
เขาก็เบิ่งอยู่
เบิ้งเอ้ยเอาเอ้ยถ่ายมือนั่นนี่เอาเอ้ยถ่ายมือนั้นมือเจ้าขึ้นไปเอาน้ำมือซื่อนั่นดิ
อืม
เขายังเบิ่ง
บ่ หามันมักข้อย
เขาแห้งมากซัดแบบนี้ฮะ
บ่
มันหู
มันแฮ่งมักเลยข้อยมักเล่นมัน
อืม อันนี้ลืมละเขาไปนั่งตัก
<laughs>
แนวนั้นดอก เจ้าเฮ็ดคลิป short คนแฮ่งมักเบิ่ง เอื้อยแนะนำให้เจ้าเฮ็ดคลิป short ประมาณ สามสิบวินาทีก็ได้
คลิปช็อต
อืม แล้วจั่งสอนเจ้าตัวนั้น เพราะว่าเราอาศัยคลิป short ดึงเราคือเอื้อยก็เอื้อยก็อาศัยคลิป short ดึง
อืม
คนจั่งเข้ามาติดตามเอาคลิป YouTube เราเอาลงเต็มบ่ปานใด ฮอดบ่นาทีรวมทั้งหมด บ่ฮอดซ้ำ
หนึ่งหนึ่งแล้วมั้ง
เจ้าถ่ายมานี่ฮอดบ่นาที
บ่ฮอด ประมาณ
อืม
สามสี่สิบสี่ห้าสิบ ก็หลายอยู่หนึ่งนาทีกับสิบสี่วิ ตัดออกอีกจักหน่อยมันยาวโพดเนาะ
บ่ยาว เจ้าหน่อยสิแปดเก้านาทีพู้น
บ่ยาว บ่
อันนี้เอื้อยสอนเจ้าพื้นฐานแบบ แบบว่าในกรณีที่เราถ่ายคลิปยาวยาวแล้วเรามาตัดออกหั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าเจ้ายังต้องถ่ายหลายนาที
บ่ให้บ่ให้มันยาวเกินไปบ่
อะ บ่โทรศัพท์เจ้ามันรับความจำมันบ่ฮอดซาวสามสิบนาที ประมาณสิบนาทีนี่แหละโทรศัพท์เจ้าค่ะนั่นแหละ อันนี้มันก็มันเป็นพื้นฐานที่ว่า อันนี้ให้จะสอนเจ้าในขั้นตอนแรกว่าเออเราบ่มักตอนนี้แล้วเราตัดออกเราบ่มักตอนนี้แล้วเราตัดออก
อืม
แบบนั้นน่ะนะ ถ้าถ่ายมาเจ็ดแปดนาทีก็ก็สิประมาณนั้นน่ะ แต่มันก็คงสิใช้เวลาโดนเพื่อเรามาเบิ่งคืนแต่ละคลิป แต่ละตอนแต่ละช็อตนั่นน่ะ เข้าใจแล้วบ่
อืมถ้าไปอยากตัดอยู่นี่มันก็
แนวเลยก็ได้นะเออ
อยู่นี้
นั่นแหละเออ
ถ้าอยากตัดทางหน้าก็เอามามามาทางนี้
เออ เออ นั่นล่ะ
ประมาณนี้
เออ
เดี๋ยวก็เลื่อนขึ้น
เออ
เออนี้เดี๋ยวก็เลื่อนขึ้นเออรู้แล้วหน่อยหนึ่งนี่แล้วก็เอาขึ้นเอออยากตัดทางหน้าทางหลังได้เบิด
บัดนี้เอื้อยสิถ่ายเด้อ เอื้อยสิถ่ายเจ้าแล้วให้เจ้ามาตัด เอื้อยสิ เอื้อยสิเป็นมือกลองให้เจ้าว่าซั่นซะ
บ่
บ่เอื้อยสิถ่ายอัน
<laughs> ได้อยู่เลย
เอื้อยส่ำนี้โอเคแล้วส่ำนี้